มะโรงกันบ้างนะคะ ในมุมมองของความรักนะคะ คนปีมะโรงเนี่ยเขาจะคิดเสมอว่า เขาจะคบใครทั้งทีเนี่ยเขาต้องคบคนที่ดีที่สุดนะคะ เท่าที่เขาจะหาได้นั่นเองเนาะเพศตรงข้ามที่เป็นแฟนกันเนี่ยเขาจะไม่คบใครที่ซีซัวเขาจะมีกฎเกณฑ์มารยาทของเขาอยู่เนาะในการเลือกคบค้าสมาคมกับเพศตรงข้าม หรือว่าจะเอามาเป็นแฟนเนี่ยต้องคิดว่าคนคนนั้นดีที่สุด แล้วก็จะชอบคนที่ ทำบุญสุนทานเนาะเป็นคนใจบุญสุนทานนะคะ เป็นคนทำบุญ เรียกได้ว่า character ค่ะ ต้องเข้ากันได้ ต้อง match กันได้เนาะไปไหนก็คือจะต้อง smooth นั่นเองเนาะคนปีมะโรงจะชอบประมาณนี้นะคะ ที่สำคัญหลังจากชีวิตการแต่งงานของคนปีมะโรงเนี่ยเขาจะต้องการความมั่นคง เรียกได้ว่าคาดหวังกับชีวิตหลังแต่งงานมากๆ ว่าชีวิตต้องดีกว่าเดิม ชีวิตต้องเป็น มีรถมีบ้าน มีความมั่นคงเกิดขึ้น ดีกว่าอยู่คนเดียวนะคะ คนปีมะโรงจะคิดแบบนี้นะคะ